สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราสองคนนะครับผมติจากข่าวสไตล์
ครับ ครับผมโก้จาก Driving Place ครับ
เราสองคนมาร่วมงานนะครับ
ครับ
เปิดตัว
รถยนต์กระบะน้องใหม่รุ่นล่าสุดเลยครับวันนี้
เป็นปิกอัพรุ่นล่าสุดในตลาดในแบรนด์ Mazda
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าแม้จดจดจ้องจ้องกันอยู่พอสมควรกับสถานการณ์ต่างๆ
ครับ ฮะ ฮะ
ท้ายที่สุดนะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ครับ ฮะ
ในวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบเอ็ด
ฮะ ครับ
เดือนหนึ่ง
วันครับ
นะครับ
วันนี้ครับ All New Mazda บี ที ห้าสิบ ครับจะเปิดตัวทุกรุ่นย่อยครับในวันนี้ครับรวมถึงประกาศราคาอย่างเป็นทางการนะครับ
ก็เรียกว่าจะได้รู้รายละเอียดกันแบบชัดเจนนะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในครับ
ครับไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้เราก้าวขึ้นสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก้าวสู่ศตวรรษใหม่ปีที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของ Mazda Motor Corporation ที่ผ่านเรื่องราวมานับครั้งไม่ถ้วน Mazda Motor Corporation และ มาสด้า เซลส์ ประเทศไทย ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี และขอต้อนรับสู่การเปิดตัวรถ ปิกอัพ All New Mazda บี ที ห้าสิบ ในรูปแบบวิถีชีวิตใหม่ในวันนี้
こんにちは。私は新型マツダビーティーフィフティのチーフデザイナー、木本英二です。そこで考え出したデザインコンセプトは Built for Dress and Jeans。鼓動デザインの美しさ、上質さ、エレガンスとトラックの大胆さを併せ持った車にしたいと考えました。それにより、ピックアップトラックにふさわしいカジュアルなジーンズだけでなく、フォーマルなドレスでも似合うような、これまでにないピックアップトラックにしたいと考えたのです。
และนี่คือ All New Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ พร้อมกับทุกด้านของชีวิตนะครับ
ตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมา ตลาดรถปิกอัพเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่ที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง และมีสัดส่วนการขายเฉลี่ยโดยประมาณอยู่ที่ครึ่งหนึ่งของอุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศ เรามาร่วมกันค้นพบ All New Mazda บี ที ห้าสิบ ปิกอัพที่อยู่เคียงข้างกับชีวิตรอบด้านในแบบคุณ ออกแบบโดยให้ผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลางของการควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ด้วยหลักการของ Human Machine Interface สำหรับระบบการเชื่อมต่อ Mazda บี ที ห้าสิบ ใหม่มาพร้อมหน้าจอสัมผัส ดับเบิลยู เอ็กซ์ จี เอ ขนาด เก้า นิ้ว ที่ให้ความละเอียดสูง รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้หลายรูปแบบ เช่นการเชื่อมต่อบลูทูธ รองรับ Wireless Apple CarPlay และการเชื่อมต่อ Android Auto ซึ่งสามารถใช้งาน Miracast แบบไร้สายผ่านระบบ Wi-Fi และรองรับการเชื่อมต่อ MirrorLink ได้อีกด้วย มีระบบนำทางแบบ Built-in ที่ติดตั้งมาพร้อมกับตัวรถ โดยไม่จำเป็นต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตในการใช้งาน ฟังก์ชันการตั้งค่า Home Screen แบบ Split Screen Mode เลือกแบ่งการแสดงหน้าจอได้ สอง ส่วน สะดวกกับการใช้งาน เช่น เลือกแสดงหน้าจอแผนที่นำทางพร้อมหน้าจอแสดงฟังก์ชันที่ใช้บ่อย นอกจากหน้าจอ ดับเบิลยู เอ็กซ์ จี เอ ขนาด เก้า นิ้ว Mazda บี ที ห้าสิบ ใหม่ ยังมีหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้ว ติดตั้งในส่วนของมาตรวัดความเร็ว เพื่อแสดงข้อมูลการขับขี่ต่างๆ รวมถึงแสดงชื่อและเบอร์โทรศัพท์ของสายเรียกเข้า หรือชื่อเพลงที่ซิงค์ข้อมูลกับหน้าจอ ดับเบิลยู เอ็กซ์ จี เอ ขนาด เก้า นิ้วได้อีกด้วย Mazda บี ที ห้าสิบ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สอง แบบ โดยเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร จะอยู่ในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร ติดตั้งในรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร รุ่นย่อยและราคามีดังต่อไปนี้ รุ่น Standard Cab หนึ่งจุดเก้า อี ราคา ห้าแสนห้าหมื่นสามพัน บาท รุ่น Freestyle Cab ขับเคลื่อน สอง ล้อ หนึ่งจุดเก้า ซี ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Freestyle Cab Hi-Racer ขับเคลื่อน สอง ล้อแบบยกสูง มี สี่ รุ่น รุ่นเริ่มต้นรุ่น หนึ่งจุดเก้า ซี ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท รุ่น Double Cab ขับเคลื่อน สอง ล้อ มี สอง รุ่น รุ่นเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้า ซี ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท รุ่น Double Cab Hi-Racer ขับเคลื่อน สอง ล้อแบบยกสูง มี สี่ รุ่น รุ่นเริ่มต้น รุ่น หนึ่งจุดเก้า เอส ราคา แปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท รุ่น Double Cab ขับเคลื่อน สี่ ล้อ มี สอง รุ่น ราคารุ่นเริ่มต้น สามจุดศูนย์ เอส พี หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท และนี่คือราคาจำหน่ายทั้ง สิบสี่ รุ่นของ All New Mazda BT-50
ก็ในส่วนของ Pick Up เองนะครับที่ทาง Mazda เคยทำได้ ยอดสูงสุดนะครับที่เราเคยเคยทำมาได้คืออยู่ที่ปีละ สองหมื่นแปดพัน กว่าคันนะครับนั่นคือสถิติสูงสุดที่เราเคยทำได้ ซึ่งจากจากสถิติตรงนี้เองเนี่ยเราก็มองกลับมาลองมองประเมินในเรื่องของสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะครับว่าในปีนี้เองอาจจะลำบากนิดนึงนะครับแต่เราก็ยังคงมีความรู้สึกคือเราต้องการตั้งเป้าใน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 ส่วนของ segment นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับซึ่งเราอยากเห็นที่ตัวเลข หนึ่งหมื่นห้าพัน คันในปีนี้นะครับ ในตัว All New Mazda บี ที ห้าสิบ ใหม่ตรงนี้เองเนี่ยเราเองเนี่ยเราใช้ในเรื่องของแพลตฟอร์มกับพันธมิตรของเรานะครับแต่ในเรื่องของการออกแบบซึ่ง Kodo Design เองมันเป็นมันเป็น จุดแข็งของเราที่เราคิดว่าเราสามารถที่จะนำเสนอแล้วก็สามารถที่จะตอบสนองในเรื่องของความต้องการของลูกค้าได้นะครับรวมไปถึงเรื่องของตัวแพ็กเกจนะครับผมกำลังพูดถึงเรื่องแพ็กเกจตรงที่ว่าแพ็กเกจโดยรวมแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคารถใหม่ที่ซื้อหรือจะเป็นเรื่องจากหลังจากซื้อไปแล้วแล้วก็มากลับมา service อะไรบางอย่างเนี่ย ผมมั่นใจอย่างยิ่งว่าเราแข่งขันได้
โหพี่เมื่อกี้นี้เราเดินชมหลากหลายรุ่นนะครับที่นำมาโชว์ในวันนี้นะครับ
ไปเดินชมกันเนี่ยเรียกว่าเขามาพร้อมกัน สิบห้า คันสิบสี่
โอ้โห
รุ่น
ขนมาแบบเป็นกองทัพเลยนะวันนี้ในการเปิดตัวเนี่ย
ครบหมดแล้วก็
ฮะ
นำเสนอในแบบของไลฟ์สไตล์นะฮะว่าจะเดินทางท่องเที่ยวก็ได้จะประกอบกิจการก็ได้นะครับ
ฮะ
อย่างข้างหลังคันที่เห็นอยู่เนี่ย
อ่า
Freestyle Cab
ตัวนี้จริงๆก็น่าจะเหมาะสมในเรื่องของการใช้งานระดับกลางๆนะครับไม่ว่าเป็นรถยนต์นั่งได้นะครับก็คือต่างจังหวัดอ่ะบางทีงบประมาณเขาค่อนข้างจะจำกัดเขาอาจจะไม่ถึง
เป็น
double cab ก็จะเป็น
ครับ
freestyle cab ที่ ยังดีมีครอบครัวเนี่ยมีสี่คนห้าคนเนี่ยก็ยังสามารถที่จะพอจะนั่งกันได้
เป็นรถยนต์
ฮะ
เออผมต้องบอกเออบางทีต้องใช้คำว่ารถยนต์นะ เพราะว่ารถปิกอัพเนี่ยปัจจุบันก็เข้ามามีส่วนในเรื่องของความอเนกประสงค์
ฮะ ฮะ ครับ
ก็ โดยเฉพาะต่างจังหวัดเนี่ยรถคันเดียวใช้ได้ทั้งงานครอบครัว
ครับ
จะไปสวนจะไป
ฮะ
ธุระในเมือง
ครับ
จะไปขนของ
ฮะ
ไปได้หมด หรือว่าออกงานเล็กๆน้อยๆเราจะไปตลาดไปการงานกาชาดอะไรก็สะดวกสบาย
ฮะ ครับ
นะครับ
ก็คือมันก็ออกแนวว่าจริงๆอ่ะเขาออกแบบมาก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เน้นในเรื่องของการรองรับในการโดยสารนะฮะในรุ่นนี้ก็แต่
อืม
จำเป็นอะนะครับซื้อมาก็ด้วยงบประมาณด้วยแต่ก็มันสามารถที่จะประตูเนี่ยมันก็ให้ความอเนกประสงค์ด้วยเป็น freestyle cab นี่คือเป็น cab แบบเปิดได้
ก็ได้
นะครับก็ยังพอจะลูกหลานขึ้นลงได้นะครับ
อืมก็เรียกว่า
ฮะ
สะดวกสบายสำหรับการใช้งานในทั้งแบบ
ฮะ
ใช้ทั้งแบบขนของแล้วก็หรือว่าจะอเนกประสงค์ใช้งานในชีวิตประจำวัน นะครับ
ตัวนี้เองก็มีการตัวถังยกสูงก็
แล้วมีรุ่นเกียร์ธรรมดาด้วย
โอ้โห
อ่าอันนี้อันนี้ถือว่าเป็นตลาดเกิดใหม่ของปิกอัพนะครับ
เท่าที่เดินดูเนี่ยฮะ
อ่า ครับ
ในการทำตลาดของเขาเนี่ยโดยหลักๆก็จะมีสองตัวถังนะ
ครับ อ่า
เป็น double cab กับตัว freestyle cab ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ย
ครับ
ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยก็มีให้เลือกสองรุ่นหลักๆเหมือนกัน
อ่าเขาก็เริ่มต้นด้วยเครื่องยนต์แบบว่าเรียกว่าเน้นความประหยัดกันสุดๆเลยก็คือ
นะครับเครื่องยนต์ ฮะ
หนึ่งจุดเก้า ลิตร
อ่าครับ
นะครับแล้วถ้า
ตัวนี้ ฮะ หนึ่งจุดเก้า
ถ้า
ลิตรโดยพื้นฐานมันก็นะจะเป็นสี่สูบนะครับก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะกำลังก็ถือว่าอยู่ในระดับเกณฑ์ปานกลางนะครับ
ใช่ครับ อืม ในช่วงที่ที่เขาจัดให้มีการเอ่อ snack preview ได้มีโอกาสลองสัมผัสครับ
อ่าอาจารย์ไปสัมผัสมานะครับ
ถือว่าทั้ง
ในเรื่องของ
ทั้งเรื่องของเครื่องยนต์และก็เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด
ครับ
ทำงานได้แบบสอดคล้องกันผมว่าพอดีพอดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขามีการนอกจากเครื่องยนต์ที่ทำงานแบบค่อนข้างที่จะนุ่มนวลแล้วก็
ฮะ ครับ
เสียงเงียบแล้วเนี่ย
ฮะ
ตัวถังของ Mazda เองก็มีการกรุ
ฮะ
เรื่องของวัสดุ
ฮะ
ซับเสียงซึ่งทำให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยมีความเงียบพอสมควรเวลาที่เราลองขับอยู่
ฮะ เบื้องต้นที่อาจารย์ไปขับ handling เป็นไงฮะในเรื่องของการควบคุมความนุ่มนวลนะครับเป็นไงฮะ
โอ้โหต้องบอก ต้องบอกว่าเป็นรถปิกอัพกึ่งรถ อเนกประสงค์ เอส ยู วี แล้วครับเรื่องของพวงมาลัยเอง
ฮะ
ถึงแม้จะยังไม่ใช่พวงมาลัยไฟฟ้าแต่ก็เรียกว่าทั้งน้ำหนักทั้งองศาก็สามารถที่จะควบคุมได้แบบสบายๆไม่เหมือนไม่ต้องใช้แรงมากมายแล้วก็ไม่ต้องหมุนกันมากมายเหมือนปิกอัพในแบบดั้งเดิมแล้ว
อืม ดู soft ขึ้นนะปิกอัพนะครับดูสามารถใช้งานได้ทั่วๆไปได้นะครับใช้
ครับ ใช้งานสะดวกขึ้นผู้ชายก็ขับได้ผู้หญิงก็ขับสบายนะครับเท่าที่ได้สัมผัสเบื้องต้น แล้ว
อ่าอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ
นะครับจะเป็นรุ่นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรเนาะ
อันนี้ตัวท็อป
กำลังสูงสุดหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าแรงบิดก็โอเคนะ
ครับ
สี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตร
สี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตร
ก็คือทั้งสองเครื่องยนต์เนี่ย
ครับ
นะระบบส่งกำลังก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติหกสปีดนะครับตัว
ฮะ
manual ก็หกสปีดเหมือนกันนะ
ใช่เกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับก็ถือว่ามาพร้อมสับ
นะครับ ฮะ
บอกตรงๆว่าระบบขับเคลื่อนเนี่ย
ครับ
ที่สบายใจได้อย่างหนึ่งก็ว่าเขาใช้
ฮะ
แพลตฟอร์มชุดขับเคลื่อนเดียวกับพันธมิตรของเขา
ฮะ
ก็คือ Isuzu นั่นแหละ
ครับ
นะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยที่แตกต่างมากที่สุดเป็นเรื่องของดีไซน์
ฮะโอเค
ที่เขานำโคโดดีไซน์
โคโด
เข้ามาเรียกว่าใส่ไว้ในทุกส่วนของ
ฮะ
ของตัวรถเลยนะครับและที่ที่ผมชอบที่สุดนะฮะโดยส่วนตัวก็คือสัดส่วนของเขา
ครับ ตัวถังนะ
เออเขามีสัดส่วนที่ดู
ขนาดตัวถัง
ดูพอดิบพอดีระหว่างความสง่างามกับความแข็งแกร่ง
ฮะ
แล้วก็ ดูแล้วมันมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ
ครับ
เรียกว่าโดดเด่นในแบบที่ Mazda เป็นอยู่รวมซึ่งรวมไปถึงรถในโมเดลอื่นๆของ Mazda ด้วยดูปุ๊บรู้ปั๊บว่าเป็น Mazda ครับ
ผมชอบค่อนข้างชอบเหมือนกันในเรื่องของดีไซน์เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะครับด้านหน้านี้โห
อืม ครับ
ใกล้เคียง เอส ยู วี เลยครับ ในอยู่ในกลุ่มของ
ออกในตระกูล ซี เอ็กซ์ นะ
ซี เอ็กซ์ Series นะครับตระกูล
ครับ
ก็คือ เอาความสวยงามของตัวโคโดนะครับ ที่เป็น
ครับ
เอส ยู วี ซี เอ็กซ์ Series
ครับ
นะครับ มาใช้กับปิกอัพที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็ใช้งานแบบอเนกประสงค์มากขึ้นนะครับ
ครับ
เอาละครับ มาชมคันจริงกันบ้างนะครับ
มาใกล้ๆเลยนะครับที่เห็น
อ่า ชมกันชัด
เนี่ยฮะนิโก้ที่ผมบอกว่าสัดส่วนเขาดูลงตัวก็เพราะมี signature wing
ๆอ๋อ
เห็นไหม
ครับ
กระจังหน้าที่บอกว่าเป็น รูปแบบเฉพาะของ Mazda นะครับ
ครับ
รวมถึงไฟหน้าที่เป็นแบบทรงกระบอก
ฮะ
นะฮะ
อ่า
ก็ถือว่า
แอลอีดี
เห็นปุ๊บ
นะ ไฟหน้า
แล้วปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้อย่างหนึ่งตรง
ครับ
ไฟตรงช่วงกันชนนะฮะไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นแนวตั้ง
ฮะ ครับ
ที่เราที่เรามักจะสังเกตว่า
ฮะ
รถในปีพศสองพันยี่สิบคาบเกี่ยวไปถึงปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย
ครับ ฮะ
ช่วงของกันชนหน้าเนี่ย ไฟตัดหมอกจะเป็นแนวตั้งนะครับ
อืม
อันนี้มีทั้งไฟหรี่แล้วก็ซ้อนไฟตัดหมอก แอล อี ดี เข้าไปด้วยนะ
อ๋อรวมอยู่ในชุด ตัวกันชนนี้ออกแบบค่อนข้างลงตัวนะ เมื่อเทียบกับรับกับตัวกระจังเนี่ยถือว่าโอเคอยู่
เนี่ยฮะ ดูแล้วดูแล้ว
ฮะ
เนียน
เนียน
เหมือนเป็นหนึ่งเดียวกันเลย
ฮะ
อ่ะก็ถือว่า
ผมมองด้านหน้านี่เหมือน เอส ยู วี นะ ถ้าผมมอง แต่ไม่ได้มองตอนหลังนะ
เออถ้าถ้าถ้าเราไม่มองว่ารถคันนี้มีกระบะนะ
เออ ครับ
อืมไป ลองเข้ามาดูในห้องโดยสารครับ
อ่ะมาดูภายในตัวนี้น่าจะเป็นตัว double cab ตัว Hi-Racer นะ
เกียร์ธรรมดา double cab
ฮะ
ยกสูง
เกียร์ manual หก speed ครบครัน freestyle cab เปิดยังไง อ่า ผมเปิดนะ โอ้ สะดวกสบาย เปิดนะครับ
เป็นไหมครับ
อันนี้ก็เน้นการบรรทุกของนะครับ แต่ต่างจังหวัดนะครับ ลูกหลานก็อาจจะพอนั่งกันได้ในการเดินทางนะครับ
อืม
ก็เมืองไทยก็พอรุ่มรวยกันนะครับ ยังนั่งกันได้อยู่
เรียกว่าทำนอกจากนอกจากเราจะใช้ในเรื่องของกิจการแล้วเสาร์อาทิตย์คุณ
ครับ
ดูเห็นรูปแบบไหมไปไป activity ไปเรียกว่าสังสรรค์ได้นะครับจะไปตกปลาจะไปทำกิจกรรม
ฮะ ฮะ
outdoor พอได้นะ
เอาดอได้ใช้งานกิจการ
อ่า
ทำธุรกิจทำไร่ทำสวนบรรทุกของอะไร
โอ้โห
ก็ได้อยู่นะครับ
คันเดียวได้หมดนะ
ฮะครบถ้วน แล้วตัวถังเองเนี่ยมีการยกสูงนะครับ แล้วก็ เพิ่มบุคลิกความแข็งแกร่ง แล้วก็ยังสามารถที่จะบรรทุกของนะครับ รองรับน้ำหนักในการบรรทุกได้อยู่นะครับ
นี่แล้วผมอยู่ตรงนี้เนี่ยผมมองส่องเข้าไปตรงนี้ก็ไปช่วงล่าง
ฮะ
แข็งแกร่งนะครับชิ้นส่วนต่างๆก็ถือว่ามีขนาดที่ ที่พอเหมาะพอควรกับ
ฮะ ครับ
รูปลักษณ์และขนาดของตัวรถแล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบ double wishbone
ครับ
ปีกนกสองชั้นคอยสปริงเหล็กกันโคลงนะครับ
ฮะ ก็ครบถ้วนนะครับ การออกแบบของในเรื่องของช่วงล่างด้านหลังเนี่ยแผ่นซ้อนนะครับ
มาพร้อมสับเลย
ด้านหน้าด้านหลังนี่ก็ในรูปแบบของปิกอัพยุคนี้แหละครับ
ครับ
การ set up เนี่ยแน่นอนว่าน่าน่าจะ แข็งแข็งกว่าตัว double cab นิดนึง เพื่อรองรับในการบรรทุกในการใช้งานที่สมบุกสมบันมากขึ้น
อ่า ใช่ รองรับน้ำหนักมากขึ้นแล้วล้อนี่เป็น
ฮะ
สิบเจ็ด นิ้วนะครับ
ครับ
กับยางสองห้าห้า
ฮะ
หกสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด
อ่า แก้มจะสูงขึ้นนิดนึง
ยาง เป็น highway terrain
ฮะ
ก็ถือว่าดอกยางนี้ก็
ครับ
รองรับการใช้งานทั้งบนถนน และก็อาจจะมีนอกถนนได้บ้างพอสมควร
ครับ ฮะ
นะครับ ก็ถือว่า
ฮะ
มาพร้อมสับแล้วมีนี่ด้วยนะ เขาเขามีกาดกันโคลนมาให้ด้วย
กะ กันโคลนหน้าหลังนะ
นะดูดูแล้วทำให้รถดูแข็งแกร่ง
ฮะ ครับ
น่าสนใจมากขึ้นครับ
อ่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ
ไปเดี๋ยวเราไปต่อครับ
ครับ ดูตัวน้อยเนี่ย ตัวรักย่าเลย โอ้โห สะดุดใจ
มากันถึง
สะดุดรักเจอ
จนได้นะครับ ตัวนี้ เรียกว่านานๆเราจะมีโอกาสพาคุณผู้ชมมาชมปิกอัพแบบหัวเดียวนะ
โอเค ไม่ได้ละ โอเค ยูทูบ